หลังจากภารกิจที่กรุงปักกิ่ง ประธานรัฐสภาได้เดินทางต่อไปยังเมืองเซินหยาง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลเหลียวหนิง ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจุบันเป็นเมืองหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุด มุ่งเน้นพัฒนาอุตสาหกรรมหลัก ได้แก่ การผลิตอุปกรณ์ติดตั้งชิ้นส่วนรถยนต์ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ และอุตสาหกรรมหนักอื่นๆ ในการนี้ประธานรัฐสภาไทยได้เข้าศึกษาดูงานเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งของจีน ที่มีการพัฒนาจนเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว อาทิ บริษัทเซินหยางแมชชีนทูลคอมพานีลิมิเต็ด ซึ่งเป็นโรงงานเหล็กกล้าสำหรับผลิตอุปกรณ์เครื่องยนต์และอุตสาหกรรมหนัก เช่น อะไหล่ชิ้นส่วนประกอบรถไฟความเร็วสูงของรัฐบาลจีน โรงงานผลิตกระจก ซี เอ็น วาย ดี รวมทั้งโรงงานผลิตรถยนต์ Brilliance Auto Group ซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถยนต์รายใหญ่ของจีนในเมืองเซินหยาง โดยประธานรัฐสภาไทยยังได้ทดสอบสมรรถนะของรถแบรนด์ดังกล่าวอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมผังเมืองเซินหยาง ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ที่มีการจัดแสดงผังเมืองอย่างมีระบบ บ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าของเมืองอุตสาหกรรมของจีน พร้อมกันนี้ยังเข้าชมพระราชวังต้องห้ามเซินหยางกู้กง ณ นครเซินหยาง มณฑลเหลียวหนิง โบราณสถานที่ถูกดูแลเป็นอย่างดี สร้างขึ้นในสมัยต้นราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นที่ประทับของจักรพรรดิหลายองค์ อาทิ คังซี เฉียนหลง เจียชิ่ง มีพื้นที่ หกหมื่น ตารางเมตร มีตำหนักน้อยใหญ่กว่า สามร้อย ห้อง ซึ่งการเยือนมณฑลเหลียวหนิงของประธานรัฐสภาในครั้งนี้ยังได้เข้าเยี่ยมคารวะผู้นำคนสำคัญ อาทิ นายถงจื้ออู่ รองประธานสภาประชาชนมณฑลเหลียวหนิง ในการนี้ประธานรัฐสภาไทยได้ชูวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจโลก รวมถึงยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจของไทย ที่มีความได้เปรียบเหนือกว่าคู่แข่งในภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งการพัฒนาความร่วมมือในทุกๆด้าน ระหว่างไทยจีนให้เกิดรูปธรรมที่สัมผัสได้ เพื่อความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ ในโอกาสนี้ได้มีพิธีลงนามเอกสารบ้านพี่เมืองน้อง ระหว่างจังหวัดขอนแก่น กับนครเซินหยาง โดยมีการลงนามระหว่างนายจาวชางอี้ ประธานสภานครเซินหยาง และนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การส่วนจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้เพื่อร่วมเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจระหว่างไทยจีน นายจาวชางอี้ ประธานสภานครเซินหยาง ให้การเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่คณะประธานรัฐสภาไทย